ซายาสตื่นเต้นกับการเผชิญหน้ากับฟุนโดรา โดยล่าสุดนั้นแซนเดอร์ ซายาสแชมป์โลก WBO ในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทหมาดๆก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงแผนการชกของเขาใน fight ต่อไปว่าเซบาสเตียนฟุนโดราเพิ่งขึ้นชกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมได้ยินมาว่าเขากำลังมองหาคู่ชกสำหรับ fight ต่อไป ผมรออยู่และพร้อมลงแข่งขันในเดือนธันวาคม ซายาสกล่าว หลังจากชัยชนะครั้งสำคัญในชีวิต ซายาสมีความกระตือรือร้นที่จะขึ้นชกชิงแชมป์โลกในรายการใหญ่ครั้งแรกของเขา ที่เกิดขึ้นกับนักชกชื่อดัง เขาตั้งใจที่จะไปชมการชกข้างเวที ในการชิงแชมป์และ knockout ของทางฟุนโดราเหนือทางซอเดลบุ๊กเกอร์ เมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาที่ลาสเวกัส และหลังจากนั้นเขาก็ได้ขึ้นชกชิงแชมป์โลกทันที และสามารถโชว์ฟอร์มเอาชนะคะแนนเหนือทางฮอเก้กาเซีย และคว้าแชมป์โลกรุ่น WBO ในพิกัด 154 ปอนด์มาครองได้สำเร็จ ซายาสยังได้กล่าวอีกว่า fight นี้จะเป็น fight ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมมาก ดังนั้นผมหวังว่าการที่เขาฟุนโดราเอาชนะทีมซูและผมก็ชนะกาเซียเมื่อสุดสัปดาห์นี้ นั่นก็หมายถึงการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าในเดือนธันวาคม หรืออาจจะเป็นต้นปีหน้า ผมเชื่อว่ามันจะเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่กว่า ถ้าผมกับฟุนโดราไปถึงจุดนั้น แซนเดอร์ ซายาสแชมป์โลก WBO พิกัด 154 ปอนด์กล่าวนั่นเอง